สวัสดีค่ะท่านผู้ชมได้เวลาพบกับ ท่านผู้ชมแล้ว ทาลิปแต่งหน้าทาลิปค่ะ แต่งหน้าทาลิป แต่งหน้าทาลิปจังออกรายการส่วนตัวจังสิ่งผู้งามเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่งซื้อครีมมื้อนี้วันที่17ผ่านโปรไปแล้วเนาะ จากลดราคากับติดต่อแอดมินเฮาผ่านโปรไปแล้วเมื่อวันที่15 16นะคะ ลดบ่ลดถามแอดมินเด้อค่ะเด้อ ลูกค้าเก่าลูกค้าประจำติดต่อแอดมินใจดีได้ มาแล้วสี่ทิศแม่สาวแล้วก็สี่ทิศเจ๊แดงแล้วก็ดับแม่สาวเนาะค่ะดับยู ดับยูค่ะดับยูเนาะ เสียดาย โอ้ย58 27วันนี้แม่ เนาะ ผู้ใดถึงแน่บ่เลขก็งามงามเนาะเลขอาจารย์ต้อยเนาะ เขาเรียกอาจารย์ต้อยค่ะเจ๊แดงให้เบิ่งเลขอาจารย์ต้อยนะคะ นี่ เลขอาจารย์ต้อย9ถ้าซื้อนะ95 94 98 89 85 84มีเบิดบ่มีแต่85เนาะค่ะอาจารย์บ่จับเจ๊แดงก็บ่จับตัวเนาะเจ๊แดงก็ว่าอยู่เดี๋ยวตัวเดียวคือบ่จับ85อาจารย์คือบ่จับ85เนาะเอาผู้ใดจับเอาเองโลดเจ๊แดงก็ยังว่าอยู่เนาะ จับเอาเองโลดไปมักตัวใดก็ได้อย่างดอก บ่มักตัวใดก็ฆ่าทิ่มมักตัวใดก็จัดเนาะ อาจารย์ต้อยเข้า แล้วก็หลานสาวแม่น้องคำแพงล่องช่องน่ะเพิ่นจับตัวกันน่ะ85มึงดู805แล้วก็508เพิ่นก็จับ85นำกับ87นำ807กับ708เพิ่นก็จับ78แล้วก็จับ58นำเนาะค่ะ มันก็เลยได้505 06 07แล้วก็ได้85 87เนาะโอ้ยเลขหาโคมหนึ่ง ถ้าไปกลับก็จะเป็น10แต่78มันออกแล้วเราก็ไม่จับได้เนาะแต่85เลขมันสวยเนาะค่ะ แล้วก็08 80ถ้าจะจับมันก็หลายตัวอยู่คือกันเนาะดวงแม่น้องกำแพงเขาดวงเจ๊แดงบ่เข้าไปซะละงวดหนาวไหมถูก 3-4 งวดแล้วเนาะถือว่าถูกเจ้าของเพิ่นก็ถูกแม่น้องกำแพงก็ถูกค่ะ เนาะไม่มี3ตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวยเจ๊แดงว่าแล้วคนบ่พูดถึง1กับ5 7นั่นล่ะ7ก็มา5ก็มา ถือทั้ง2ตัวเนาะค่ะ ออกเท่าไหร่85บน85ล่าง ตำแหน่งที่7เนี่ยมันบ่เคยอยู่บนจักเที่ยเด้ค่ะงวดนี้งวดแรก ในรอบ 3-4 ปีมาเนาะค่ะเนาะในรอบตั้งแต่เฮ็ดคลิปมาเลยตำแหน่งที่อยู่7เนี่ย7นี่มันจะบ่อยู่ข้างบนเลยงวดนี้จังได้ไปอยู่ข้างบนเนาะค่ะเนาะ โอ้ยจับแต่271โอ้ยท่านผู้ชมนะ เจ็บใจเจ็บใจ ละเซียนหนองคายสูตรเก่าดั้งเดิมเต็มๆเลยค่ะเนาะสูตรเก่าดั้งเดิมเต็มๆเลย72นะเนาะ เด็กวิ่งเพิ่นน่ะ9กับ7น่ะเจ๊แดงว่ามาเก้าบ่มาเก้าบ่นะ927อยู่ข้างบนนะคะ6ตัวนะ927ถ้ามี8นี่ก็สิถือบนทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะเนาะ แล้วก็อาจารย์ตี8ริ้วโค้งสุดท้ายน่ะทั้งหมดมันมี11ตัว11ตัวเพิ่นวางเนาะ85เข้าตรงๆเลยค่ะจับคู่น่ะ88 85 84เนาะ88 89 84 85น่ะ จับตัวนี้ถ้าเลขมี8นะคะถ้าเลขมี8นะคะถ้าท่านมักเก้าท่านก็จับแต่9995เจ๊แดงว่าอยู่8มาหลายตัว แต่เก้ามาแค่99กับ95 2กับ28 29 25 24แค่นี้เนาะ จับ8มาแห้งค่ะ บัดนี้ คนสกุลจันทร์ คนสกุลจันทร์นี่ แต่ว่าเพิ่นเป็น10ล่างเนาะ10ล่างเขาเนี่ยค่ะ อาจารย์8ริ้ว10ล่างเนาะ10ล่างแต่ว่าในรอบสุดท้ายเด้เนี่ยรอบแรกเพิ่นบ่เข้า อันนี้น่ะ เด่น8ล่อง4เด่น4ล่อง8เพิ่นก็ให้แต่8 3 8 6 8 5นี่4รับกินเจ้ารับกินไปแล้วก็เหลือแต่8ตัวเดียวแสดงว่าต้องเอา8เนาะค่ะเนาะ เอ้ย8ค่ะ คนสกุลจันทร์กับเจ้ารับกินนะเจ้ารับกิน4แล้วค่ะ นี่ค่ะแม่สว่างนี่เลขเพิ่นมักจะเป็นจังซี่เนาะ เลขเพิ่นสิเป็นจังซี่ ถ้าบ่ มาบน ลงล่างล่างขึ้นบนนะคะนะ นี่ค่ะ เนาะ85ตรงๆเลย85ตรงๆเลย นะคะ เอารอบหน้าตามไม่เนาะค่ะมาเบิ่งหวยแม่สาวกันแล้วกันค่ะบัดนี้เนาะดับแม่สาวเอาอยู่ไหมคะเนาะ ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามสั่งซื้อครีมมาเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอ 092-889-2568 นะคะบำรุงสายตาสายตาก็ได้ขายดียายกองกินเป็นประจำได้มาเล่นน้ำมันข่อยกินประจำดินี่ว่าซั่นนี่คันบ่กินก็ตาฟางข่อยกินเบิดหลายกระปุกเลยดินี่เพิ่นว่าน่ะนี่ค่ะบำรุงสายตานี่เนาะ ยายกองมาเล่นน้ำก็บ่ฮู้ว่าเรากินเนาะ ก็กินน้ำ อ่ะ ก็มาที่เลข4ทิศ แนมซั่นล่ะท่านผู้ชมเนาะ เอาไว้เบิ่งไปแนมล่ะ9กับ0ค่ะ แล้วก็2 3มันต้องติดค่ะไว้แนมเบิ่งมันต้องติดอยู่ในนี่นะคะ งวดที่แล้วติดไหมติด2บ่ แล้วก็ บนนั่นนี่บน อันนี้ล่างค่ะ บนล่างแล้วก็ ข้างล่างได้แก่7 8 0 1ถ้าไม่เข้า2ตัวก็เข้า1ตัวอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวจะเปิดคีมให้เบิ่ง จับคู่นี่ก่อนนะคะ2 7ลงอยู่เรื่อยค่ะท่านผู้ชม ฝากไลค์ฝากแชร์ก่อนนะเด้อ ทาง YouTube นะคะแชร์เข้า Messenger แชร์เข้าไลน์ก็ได้ค่ะ8หาแม่กัลยาจะได้เนาะ แคปหน้าจอค่ะ เลข4ทิศเจ๊แดงนะคะ ถ้าจับคู่30ก็เป็นคู่ดับ29ได้9992นะคะนะ92 92ได้93ได้ ไม่เป็นคู่ดับนะคะ93ได้92 93 90 90ก็ไม่ดับเนาะ ค่ะได้3ชุด นะคะ ถ้ากันก็2 3เนาะ2 3ค่ะ จับคู่70 70จับได้78จับได้71จับได้18ดับ71 70 17 80ได้80 80ได้เนาะ80ได้ ค่ะ ได้4ตัว92 90 93 23 70 72 71 80นะคะนะ เลข4ทิศเจ๊แดงถ้ามันเข้ามันก็92ตัวตรงๆเลยนะอย่าง78หรือว่า90หรือว่า92 70อย่างนั้นนะ เนาะ ถ้าเข้าก็มาด้วยกันเลย78 90 90สิมารอบหน้าบ่ รอบว่างนี้มักคักต้องตามซะแล้วค่ะ แต่90มาดับล่างนะคะต้องมาบนอย่างเดียวเนาะ90ต้องมาบนอย่างเดียวเอา เลขดับ บนนะคะดับบน 27 58 49 30 21 03 12ก็คือ27แล้วก็49แล้วก็21 12 85 58 30 03 94 49แล้วก็76นะคะดับล่างคือ85 36 63 72 27 09 90 18 81แล้วก็54นะคะนะสำหรับดับข้างล่างนะคะ เอาขอท่านผู้ชมโชคดีรวยๆถูกหวยไปน้ำกันนะคะเอาเลขดับแม่สาวมาฝากมาตอน ดับอยู่นะคะงวดที่แล้วดับอยู่ ค่ะเจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนนะคะสั่งซื้อครีมมาได้เบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอค่ะ ครีมเราก็จัดโปรผ่านไปแล้วตัวนี้ก็ราคาปกติ 1,100 1,250 บาทค่ะอันนี้คือกลางวันเนาะค่ะกลางวัน อันนี้กลางคืนค่ะ นี่กลางคืนคอลลาเจนทากลางคืนนะคะเจ๊แดงก็ทาทุกคืนนะว่าไว้นี่ ทาผิวมันจะได้ชุ่มฉ่ำนะคะนะ อากาศก็ร้อนร้อน นะคะทาคอลลาเจนทองคำพร้อมด้วยสบู่ด้วยค่ะ 1,250 บาทตัวนี้ซื้อเดี่ยวๆ600 บาท600 บาทนะคะสบู่อีก100 บาทค่ะ สบู่ส้ม ก็100 บาทค่ะ นะคะ มันก็จะนวลพอสมควรนะ มันก็โดนกับน้ำยังไม่แห้งเนาะ โดนกับน้ำมันยังไม่แห้ง ชุ่มฉ่ำ ทาชุ่มมือ ชุ่มใบหน้านะคะเหมือนต้นไม้ที่ได้ฝนท่านเห็นว่าต้นไม้ที่ได้ฝนน่ะครีมก็อย่างนั้นแหละถ้าเราไม่ทาหน้าก็จะแห้งเหี่ยวโรยลาเหมือนต้นไม้ที่ไม่ได้น้ำ เจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณทุกท่านทุกคนที่ติดตามรับชมรับฟังเจ๊แดงจนจบนะคะขอให้ท่านรวยๆมีเงินมีทองใช้สุขภาพแข็งแรงค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ